ได้ยินเลยอ่ะขนาดประตูปิดอยู่อ่ะ
เอาเหรอ
เออได้ยินดังฮึ่งฮึ่งฮึ่งเลยอ่ะ
มาตรงนี้
ไหนพี่เกียงขาวเจ๊ะ
ก็เลยงงว่า
พี่ไบร์ทตรงนี้ไหมลูก
ไม่
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ของพี่ไม่เห็นดังอย่างนี้เลยดังดัง
ดังนี้จะดัง
ไบร์ทบอลบอกว่าพวงมาลัยไบร์ทมันเป็นพวงมาลัยปลอมระวังตอนชนมันหักแล้วมันทิ่มหน้าอกนะ หาสปอนเซอร์ซื้อใหม่เลย
เหมือนณเดชน์
ไม่มี ปกติมันก็ไม่มีไอแอร์แบ็กอยู่แล้ว
ไม่ใช่เพราะเวลามันหักไง
อันเดิมอ่ะ
ถ้าสมมติว่าเกิดไปชนขึ้นมาอย่างเงี้ยมันหักแล้วมันเป็นแบบมันเป็นของปลอมไงมันจะแทงได้
ต้องชนอะตา
แล้วของจริงไม่แทงเหรอวะ
ไม่มันไม่ของจริงไม่แทงดิมันไม่ได้เป็นแบบเหมือนนี่ไง
วันนี้ใส่เสื้อขาวเนี่ยเหรอราดน้ำอ่ะ
เออตัวนี้แหละ
เออเอาชุดนี้แหละสีขาวนี่แหละไม่ต้อง
โอ๊ย
เอ้ยชุดนี้จริงนะ
ไม่แล้วตรงนั้นไม่มืดเหรอถามจริง
มืด
มืด
แล้วไม่ให้น้องยืนทำไม
อะไรนะ
ตอน
ไม่รู้อ่ะ
เอาน้ำแม่คนละถังเลยนะ
แล้วเสื้อไม่มีมาเหรอ
เอากางเกงมาแล้ว
ใบเสื้อสีนี้เลยใช่ไหม
ไม่
ตัวนี้
นี่แหละ
แล้วเสื้อ
แหละ
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
ตอนกลับอ่ะ
เสื้อนักเรียนเลยเหรอ
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนมัน
อ๋อ
นี่แหละตัวนี้แหละ
ก่อน
เสื้อยืดใช่ไหม
พี่ไบร์ทก็อย่าไปกวาดเลยลูกมันมืด
หน้ามัน
ไม่มีครับ
เออเนี่ยถ้าน้องยืนฝั่งเนี้ยโอเค อย่างเงี้ยแหละสว่างได้
เอาตรงนี้เหรอ นั่งไหม
ป้าเอาผ้าขนหนูมาให้
เออ
น้ำคนละถังนะ
พี่โปอย่าลูกพี่ลูก
มีกี่ถังอ่ะ
ใช่
น้อยบอกว่าฝาก
จะบอกว่า
อยู่หมดเลยอ่ะ
หมดกระดุมไหนดูซิว่าข้างในเตรียมตัวพร้อม
สติกเกอร์ติด
มีกี่ถังอ่ะ
ไม่ใช่
เอาไหมเหรอไหม
เอา5 ถัง
ต้องใครลาดเหรอ
เดี๋ยวให้เนทลาด
เอาเดี๋ยว ไม่ใช่คนของครูเข้ามาเหรอเพราะเขาต้องมีกล่องรับบริจาคอ่ะ กล่องที่ทำบุญอ่ะ
เดี๋ยวให้เนทลาดให้ลาดเยอะเลย
เต็มเลย ขอเยอะๆ เสียงแบบว่า
ดังเลย
นึกว่าเทคเปิดเทค
ดังเลยเหรอ
ดัง
มาก
ดังมากอ่ะทั้งที่ไปอยู่ข้างในรถอ่ะประตูก็ไม่เปิดพี่ก็นึกว่าลำโพงติดออกมาข้างนอก
มาก
มันต้อง
โอ้ไปหาลำโพง ไม่ได้ไปเอง
ดังๆไงเร้าใจ
เออใช่ เข้าใจมาก
ออกไปแตะขอบฟ้าเห็นหรือเปล่า
ไว้
เฮ้ยมันมีอะไรข้างหลังอ่ะพี่จอย ดูข้างหลังไง
ใหม่ซัมซุงนี่มันซูมยังไงอะ
ใช่ไอ้นี่ไงจะไปแตะประเทศไทยไง
ซูมเป็นไหม
คอนเสิร์ตไง
เป็นจังหวัด
เวลาถ่ายรูปแล้วมันซูมยังไงอะ
เมื่อวานพี่เจอพี่ตูนด้วย
อ่ะอัดคลิปให้ไบร์ทชวนคนมาทำบุญตอนเย็นหน่อยมาดูไบร์ทเยอะๆมาเร็วไบร์ทชวนดิ
โอ้ยไม่ต้องเยอะนะ
กลัวเหรอ
มันซูมยังไงอะ
ชวนมาทำบุญหน่อยเร็ว
บอกมาเร็วๆบอกมาดูน้ำเปียกเร็วมาดูไม้เปียก
ครับผมก็ เดี๋ยวเย็นนี้นะฮะ ใครว่างๆมาดูใบเปียกได้นะครับ
เริ่มมาทำบุญ
นะ
ได้ปะ
มาช่วยกันสาดน้ำแข็งใส่หัวนะครับผม
ซูมยังไง
นะมาทำบุญกันนะครับผม
อ่ะ ถือไอโฟนเหรอ โอ้ยใหม่เก่งมาก
โอ้ย
Thank you
พี่น้อยบอกฝากไปถังหนึ่งนะ
ใหม่นี่มันซูมเห็นสิวน้องแล้วเนี่ย
พี่น้อยบอกฝากมาถังหนึ่ง
เอาใหม่เอาลงมา
ไม่เอาลงดิขยับมือขยับมือกับมือเออ
เอาลงมา
เดี๋ยวให้ฟ้าแข่งทีละก้อน
เออโอเค thank you
เมื่อวานเน็ตกรี๊ดแตกเลยอ้ายอ้ายหมดยังหมดยังอ้ายไม่ไหวแล้ว โคตรตลกเลย
กลัวคิ้วหายไม่ใช่อะไรหรอก
ของไบร์ทนี่ต้องปิดผมไว้อย่างเดียว
ไบร์ทเอาหมวกกันน็อกไปเอาหมวกกันน็อกไปเดี๋ยวพี่ไปเอาให้
เอาหมวกไหมนี่บอยปกรณ์ใส่หมวกเห็นไหมใส่หมวกลาด
จริงเหรอใส่เหรอ
ใช่
ที่
แล้วน้ำสี
บอยปกรณ์ปิด
ไม่ที่เขาใส่เสื้อมีฮูดอ่ะเอาฮูดปิดอ่ะ
เขียว
เขาทำได้หมดเลย
เฮ้ยอย่าบอกไปดิ ใช่พวกเกาหลีมันก็ทำอย่างนั้นกัน
เออเขาก็เอาฮูดปิดไบร์ทไม่เอาเสื้อมีฮูดมานี่
มาเอาลงไปเอาลงไปอีกนิดนึง
อันนี้กางเกงใช่เหรอที่ใส่อยู่
เฮ้ยไม่ต้องปิดเลยสาระ
เอ้ยใจเว้ยเข้าใจ
ใจใจใจ
ใจชะมัดเลยเข้าใจเลยน้องฉันสุดยอด
ใจใจ เห็นท่าแนทอะ
2.2เหรอ
ใจมาก
ตอนแรกก็กลางอยู่นี่
โอ้ยมันใหญ่ไป ลงมา
คืออะไรนี้คืออะไรอย่างเงี้ย
แบบไอ้นี่ไงเหมือน
โพสโพสโพสทำ
โอเคเดี๋ยวลองดู
โพสแบบ
เป็น
นี่มัน
แขกอะ
เออ
แบบเต้นแขกอะ
แต่ไม่ไหวนะหนาว
พอล่า หด
เฮ้ยพี่บอยประกรณ์เขาน้ำสีเขียวเลยนะเป็นเดอะฮักเลยอ่ะ อย่าอย่างเงี้ยเลยก็ทา
แต่เอาแบบฝรั่งไม่ได้นะฝรั่งจะคอหักอ่ะ
ถ้าต้อยอัพเร็ว
ลากจากข้างบนลงมาแล้วถังมันร่วง
เออเห็นแล้ว
เนาะถนัดอย่างเดียวอันนั้นไม่ถึง
อันนั้นก็ทำพิเรนไปเนาะโอ้นั่นก็เกินไปนิดนึง
นั่นมันตายจริงเหรอ
เขาเพิ่งตายเหมือนเขาตกน้ำตายเลย
จมน้ำไหมอ่ะ
เขาจมน้ำ
จมน้ำไม่ใช่คนนั้นไม่คอหักอ่ะที่คอหักอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือคนที่ทำคนแรกอ่ะ
คนที่เริ่มอ่ะ
ตายแล้ว
เอาเหรอ
ตายแล้วคนนึงจมน้ำ
เขา จมน้ำตาย เพิ่งฟังข่าวมาเมื่อกี้
นี่มัน อุตส่าห์ทำเพื่อสังคม
ใช่
ตายทั้งนั้น
เป็นหมวกกันน็อกส่วนตัว
โอ้ยทำไมหนาวแล้วอ่ะ
เอ้
แรง
ยยังไม่โดนน้ำแข็งหนาวร้อนก็ร้อน
เอ๊ะยังไม่โดนเลย
อากาศร้อนขนาดนี้บอก
อากาศร้อนขนาดนี้เหงื่อแตกก็จะมาหนาวตรงไหน พี่ปอเอ้ยไม่เอาลูกคู่กันไหมเลยจะได้ปิดคลิปไปหาเด้อ
ใครนะ
พี่จอยรีบไม่ใช่เหรอ
จอยเจ้าคู่ใบเน
ไม่เนส
ส
คู่เนส
อ๋อนึกว่าจะเอาคู่ไว้อ๋อจะเอาคู่ไว้เนส
โอ้เนท
เนสไปธุระเขาบอก คือโดนทำร้ายธุระไหน เดี๋ยวไปเจาะยาง ขับไปเจาะยาง
ใบตอนใบปลูกเนี่ยต้นเดียวนี่สูงเลยนะ ต้นนี้จะสูงกว่าไป
พี่จอยแรงว่ะ พี่จอยว่าน้องทำไมนี่
โอ้ไอ้ที่ไป
ใช
แต่วันนั้นเหรอ
่ ปั่นจักรยานอ่ะ
อ๋อเหรอ
นี่แหละ อันนี้แหละอันนี้แหละ
ไปปลูกไงที่ทำไปปลูกต้นไม้อ่ะ
ไม่ถามมันนี่มันกินอะไร กินได้แล้วเนี่ย
อ๋อจำได้แล้ว
จะสูงกว่าใบ
ถามมันนี่มันกินอะไรให้ไปกิน
โอ้ยจอยแรง
แรงแรง
เฮ้ยมันได้แค่นี้แหละ
ได้แค่นั้นแหละไม่สูงกว่านี้หรอก
แล้วมันก็ตาย
แล้วสูงก็ตายอ่ะ
จอยบุ๊กก็ได้เท่านั้นไบร์ทก็คงไม่ต่างจากบุ๊กมาก
สักพักหนึ่งมันก็ตาย
ถ้าบุ๊กสูงอ่ะ
อะไร
กับบุ๊กนี่ด่า
อันนี้ พูดไม่ให้กำลังใจมันหนักกว่าหนูอีกแล้วเนี่ย
กับบุ๊กด่าไว้ประจำเมื่อก่อน
แต่ไบร์ทเหมือนสูงกว่าบุ๊กแล้วนะ
ไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยอยู่กับบุ๊ก
ใช่ไหม
แล้วตอนเนี้ย
ไบร์ทสูงกว่าบุ๊กยัง
ตอนนี้ตัวเองเตี้ยเอง
มีบิ๊กกับไบร์ทบิ๊กกับดีที่สุดแล้ว
เออกับบิ๊กดีสุดแล้ว
ใช่ใช่ใช่บิ๊กสูงสุดแล้ว
เหมือนป๊าป๊าไงสูงได้สูง
ไว้จะเหมือนบิ๊กตรงไหน ตรงไหน
อย่าอย่า
แล้วลองคิ้วลองคิ้ว
ตรงไหนตรงไหนพี่ชายบอกดิ ไม่รู้